เล่น TikTok เห็นภาพวาดนี้สวยแล้วต้องลองสั่งทันที 1 ชุดมีฐานและภาพวาดด้วย พื้นทำจากพลาสติก พื้นผิวกระจกของภาพวาดทำจากพลาสติกใสเป็นพิเศษ ส่วนขอบล้อทำจากยาง แต่มีบางอย่างผิดปกตินะเพื่อนๆ เห็นคลิปอื่นๆที่เขารีวิวทรายจะไหลสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนอันที่เราซื้อมาบางทีทรายก็ไม่ไหลด้วยซ้ำ หลังจากนั้นเราก็หาความรู้มา เลยทราบว่าภาพวาดนี้มันมีวิธีใช้นะคะ ขั้นแรกให้ทรายเอียงไปด้านหนึ่ง จากนั้นค่อยๆเอียงเพื่อให้ฟองอากาศครอบคลุมจากกั้นอย่างเท่าเทียมกัน ค่อยๆวางภาพวาดลงบนหิ้งทรายก็จะไหลอย่างสวยงาม และถ้าทรายยังไม่ไหล หรือไหลไม่ไปตามที่คุณต้องการ ให้เอากระบอกนี้จิ้มเข้าไปในรูยางตรงกลางภาพ ดูดเข้าไปแล้วเติมฟองอากาศ แล้วสีก็จะไหลสวยงาม ตกแต่งโต๊ะก็เก๋มาก เวลาเครียดเรื่องงานดูรูปแล้วดูทรายไหล มันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สรุปก็คือว่าภาพวาดสวย ราคาถูกมาก จะซื้อไปตกแต่งห้องนั่งเล่น ตู้กระจก หรือเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลมากๆนะ หากคุณต้องการนำเข้าสินค้านี้มาขายต่อ โปรดติดต่อเรานะคะ เราเป็นผู้ขนส่งสินค้าจากจีนมาไทย Likeorder มีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพ ด้วยระบบการขนส่งที่ยืดหยุ่น รวดเร็ว คลังสินค้ากว้างขวาง รับประกันว่าสินค้าของคุณจะปลอดภัยแน่นอน